สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ ตัวการ์ตูนที่อยู่ในฝาผนังนะคะ อันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ การละเล่นนะคะของเด็กไทยสมัยก่อนนะคะ เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมากๆเลยนะคะ มีอันนี้ขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ อันไหนรู้ก็จะบอกนะ อันไหนไม่รู้ก็ไม่ได้บอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่วัดโพนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมพระนอนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ฝาผนังนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาถ่ายรูปได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระนอนนะ อันนี้นะคะที่เราหันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นด้านข้างในนะคะของวัดโพนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะของความเป็นไทยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงซุ้มประตูตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะโดดเด่นก็คือจะมีเขาเรียกอะไรนะ ยักษ์วัดโพนะคะ ตอนแรกเรามาหลายรอบแล้วนะวัดโพเราไม่ไม่ได้สังเกตนะคะ อันนี้นะคะพระยาขจรนะคะ นี่นะคะอยู่ด้านบน ตรงซุ้มประตูเลยนะคะ ด้านในของวัดโพนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นอ่าพญายักษ์อ่าสันทาสูรนะคะ นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มาทุกครั้งไม่เคยสังเกตนะคะ แต่วันนี้เห็นก็คือสวยมากๆเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนจะพาเข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาทุกท่านไปชมพระนอนนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระนอนด้านในนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ อยู่ในอุ อุโบสถนะคะ ของพระนอนนะ ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวไปไปเจอกันที่ด้านในของอ่าอุโบสถพระนอนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของอ่าพระวิหารพระนอนนะคะ เมื่อกี้ขออภัยที่บอกว่าเป็นอุโบสถเนาะ เป็นพระวิหารนะคะ พระวิหารพระนอนนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วได้มาเที่ยวกรุงเทพนะ แวะมาที่วัดโพได้นะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ชาวต่างชาติชอบมากๆเลยนะคะมุมนี้ นี่เรากำลังจะถึงทางเข้านะคะวิหารพระนอนนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะวันนี้ แต่ก่อนจะเข้านะคะเราต้อง มีถุงสีเขียวนะคะเพื่อใส่รองเท้าของเรานะคะถือเข้าไปด้านในได้นะคะ ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ <laughs> ถุงไม่ ถุงหมด ตรงนั้นมีไหม ถุงสีเขียว เยอะมากๆ เดี๋ยวเราให้นักท่องเที่ยวเข้าไปก่อนนะคะ เราเป็นเจ้าบ้านเนาะเรา เข้าตอนไหนก็ได้เดี๋ยวให้เขาเข้าก่อนนะคะ โหนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆค่ะ มีการชูถุงนะคะบอก แฟนว่าเขาให้เอาถุงใส่รองเท้าเข้าไปด้านในได้นะคะ ไปเดี๋ยวทีเราแล้วเราไปเอาถุงกันค่ะ ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะคะพระนอนด้านในกันนะคะ เขาก็มีห้ามใส่หมวกนะคะห้ามใส่รองเท้าเข้ามาด้านในนะคะ
อ๋อหมวกเขาก็ไม่ให้ใส่เนาะ
ใช่
หมวก
โอ้
สวยงามมากเลย มางามเลยเนาะ
小心扒手，小心扒手。人多的地方，包包尽量背前面。呃，人挤人的地方啊，用稍微用手维护一下包包，小心那个扒手。
สวยงามมากๆค่ะ และคนเยอะมากเลยนะคะ มีน้องเนนด้วยนะคะตอนนี้มีน้องเนน น้องเนนก็มาชมพระนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชม ทางด้านนี้นะคะ ชาวต่างชาติ ถ่ายรูปนะคะกับพระนอนนะคะ มุมนี้สวยมาก ว้าวสวยจริงค่ะ โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
นี่นะคะ โอ้พยายามไม่เห็นเยอะที่สุด
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ก็มีการบูรณะนะคะ กำลังซ่อมแซมนะคะ
หลังจากที่ปรับปรุงมาก็นานเนาะก็ปรับปรุงเนาะ
นักท่องเที่ยวนะคะก็ แห่มานะคะ ชมความสวยงามนะคะ ของพระนอนนะคะ
ปรับปรุงทำเนาะ
เยอะมากๆนะคะ นักท่องเที่ยวนะถ่ายรูปกันเต็มนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่เคยไม่เคยได้เห็นนะคะ
จังเลย
นานๆทีมาครั้งนะคะ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ทางนี้จะสวยมากค่ะพี่ๆ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ อ๋อ สายตาเราเห็นนะ แต่กล้องไม่เห็น
เออ
เดี๋ยว เราต้องไปนะคะ ช่วงท้ายๆนะคะ ถึงจะสวยนะคะ
Uh, they can make like uh, a few days, like three days, a week, a month, or
ฝรั่งก็งงนะคะว่า เอ่อ น้องเนนนะคะทำอะไร น้องเนนมาไหว้พระนะคะ ไหว้พระนอนนะคะ ฝรั่งก็ไม่เคยเห็นก็ถ่ายรูปกันเยอะเลย
So the way that the kid or the boy can study is in the temple. Yeah, so that's why in the old days,
นะคะ ชาวต่างชาติไม่เคยเห็นนะคะ ก็พากันถ่ายรูปน้องเนนกันเยอะเลยนะคะ น้องเนนก็มาไหว้พระนอนสวดมนต์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้ก็มีการซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมด้านบนนะคะ ตอนนี้จะติดอยู่ตรงที่เขาซ่อมแซมนะคะ ยังเดินไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงท้ายๆนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ อ๋อ ตรงนี้ชาวต่างชาติเยอะมากค่ะ เพราะเวลาเราถ่ายรูปตรงนี้นะคะ จะชัดมากเลย ชาวต่างชาติจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ท้ายๆ น่ารักมาก อ๋อ sorry โอเค นี่นะคะทุกท่าน สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ชาวต่างชาติก็จะมาถ่ายกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะชัดเจนมากๆ สวยงาม
นอน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงเท้านะคะ ของพระนอนนะ สวยงามมากค่ะ เขาเรียกเรียกว่าเท้า
อะไรนะ
เท้า
ฮะ
เท้า
ไม่ใช่รอยพระบาทไม่ใช่
รอยพระบาทนะคะ เท้า ขอโทษทีนะคะทุกท่านนี้เรียกว่ารอยพระบาทนะ อันนี้คือจะรวมทุกอย่างเลยนะคะ นะ ถ้าใครได้มาไหว้นะคะ จะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ตรงนี้นะ สายมูนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมใกล้ๆนะคะ รอยพระบาทนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งนี้กันนะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะ ของพระนอนนะคะ จะเป็นอีกด้านหลังนะคะ เป็นทางนี้นะคะ
มาทุกครั้งไม่เคยได้เดินถึงตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นด้านหลัง
สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายนะคะของพระอุโบของพระวิหารนะคะพระนอนนะ คือสวยมากๆเลยนะคะ
จะเป็นด้านหลังพระนอนนะคะ
เดี๋ยวเราจะ ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นลวดลายฝาผนังนะพี่ๆนี่คือลวดลายฝาผนังนะคะ สวยงามมากๆค่ะ
จบหรือยัง มันต้องเดินไปถึงนู่นก่อนปะ อ๋อทางโน้นใช่ปะ
นี่นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเดินออกกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ชมตรง ตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะของพระนอนนะคะ จะเป็นตรงศีรษะนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่ชาวต่างชาติถ่ายอยู่นี่นะคะ ตรงศีรษะนะคะ สวยงามมากๆค่ะ
นี่สวยงามมากเลยตรงนี้เราไม่เคยได้เดินมาถึงเนาะ ใช่ไหม
ถึง
เออ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ตรงด้านหลังของพระนอนนะคะพี่พี่ อืมสวยงามมากๆเลย สวยงามมากเลย เขาเรียกว่าหมอนไหม
น่าจะใช่ หมอนน่าจะ
เรียกว่าอะไรนะ
หมอน
<laughs> ก็เรียกไม่ถูก
แล้วก็เรียกไม่ถูกเรียกภาษาชาวบ้านนี่แหละเนาะ
ก็เรียกไม่ถูกว่า
ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะก่อนก่อนจะเดินออกนะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ
โอ้ยฝั่งนี้สวยเลยอ่ะ
สวยงามมาก
สวยมากเลย ผนังฝาผนังสวยงามมากเลยอ่ะซูมก็ จะซูมทุกตัวภาพต่างๆนะคะพี่ๆเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่อุโบสถพระนอนนะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมิ่งขวัญพาเลาะด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
เข้ามาตรงนี้ดีกว่า